สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมวดแพรวอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ ทางกองบังคับการปราบปรามของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็ยังคงอำนวยความสะดวกและก็ความยุติธรรมให้กับประชาชนเหมือนเดิมค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับการแจ้งความแบบ New Normal แบบใหม่ของเรานี่เอง ซึ่งทางกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเนี่ยเขาได้ออกแบบระบบมาเพื่อที่จะสอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงนี้โดยเฉพาะค่ะ ค่ะก่อนที่แพรจะพาไปดูโครงการใหม่กันเนี่ยนะคะ แพรก็จะพามาให้รู้จักกับพันตำรวจเอกธงชัยอยู่เกตค่ะ ผู้ริเริ่มโครงการนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสำหรับโครงการนี้นะครับจุดบริการรับแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดจากแนวคิดที่เราจะพัฒนาการสอบสวนให้มีประสิทธิภาพนะครับและมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาใช้พัฒนาการสอบสวนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นนะครับและศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมนะครับประกอบกับปัจจุบันเนี่ยครับมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับก็เลยเกิดแนวความคิดที่จะพัฒนาการให้บริการประชาชนในรูปแบบ New Normal นะครับมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับมาประยุกต์ใช้ครับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดครับ
ค่ะสำหรับโครงการนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะคะ ทางเราเนี่ยก็มี social distance ให้กับทางพนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้ที่มาแจ้งความค่ะ สำหรับโครงการนี้นี่ที่เราทำที่แรกเลยใช่ไหมคะพี่
ครับแน่นอนครับโครงการนี้นะครับกองกำกับการหนึ่งถือว่าเป็นที่แรกนะครับในกองบังคับการปราบปรามที่ได้เริ่มนำจุดบริการรับแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์นะครับเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในรูปแบบนี้มาใช้ครับ
อืมเยี่ยมไปเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราเชิญไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ปกติปกติ ค่ะ ปกติปกติ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป๊บ
สวัสดีครับน้องแพรว
ค่ะ
พี่พันตำรวจโทสาธิตสมานภาพรองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามครับ
ถ้าสมมติว่าหนูเป็นประชาชนที่เข้ามาแจ้งความเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงบ้างคะพี่
ง่ายมากเลยครับสำหรับน้องแพรวถ้าเกิดว่าน้องแพรวมาติดต่อราชการในครั้งแรกนะครับในการแจ้งความร้องทุกข์หรือปรึกษาปัญหาคดีความก็สามารถเดินเข้ามาใช้บริการที่ช่องบริการหมายเลขหนึ่งได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องแพรวมาติดต่อราชการตามนัดหมายในการให้ปากคำเพิ่มเติมหรือตามผลคดีกับทางพนักงานสอบสวนน้องแพรวก็สามารถไปใช้บริการที่ช่องบริการหมายเลขสองได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อ ก็คือแบ่งหน้าที่กันชัดเจนใช่ไหมคะว่าอันนี้ครั้งแรกแล้วก็อีกอันคือให้ปากคำเพิ่มเติมในรอบถัดไปนะคะ
ใช่ครับง่ายมากเลยครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะแนะนำขั้นตอนการใช้บริการสำหรับประชาชนที่มาติดต่อราชการในครั้งแรกก่อนดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับสำหรับช่องบริการหมายเลขหนึ่งผู้มาติดต่อราชการครั้งแรกจะนั่งที่เก้าอี้ที่จุดบริการหมายเลขหนึ่งเพื่อรอรับการเข้าใช้บริการ จากนั้นก็จะหยิบชุดหูฟังที่จุดบริการหมายเลขสองเชื่อมต่อเข้ากับระบบเสียบสายหูฟังเข้าที่จุดบริการหมายเลขสามครับ พอเราออนไลน์นะครับเราก็จะสามารถพบและพูดคุยกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอคำปรึกษาผ่านจอภาพแสดงผลในระบบออนไลน์ที่จุดบริการหมายเลขสี่ได้เลยครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหนูมีเอกสารเป็นปึกเนี่ยอยากจะให้พนักงานสอบสวนเขาดูอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงดีคะ
ง่ายมากเลยครับถ้าน้องแพรวมีเอกสารที่จะต้องแสดงให้กับพนักงานสอบสวนดูนะครับก็นำเอกสารเนี่ยไปที่จุดบริการหมายเลขห้าเป็นการนำเอกสารแสดงผ่านเครื่องแสดงผลผ่านจอภาพ Visualizer นะครับพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะเห็นเอกสารนะครับแล้วก็แสดงเอกสารเนี่ยบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผ่านทางระบบออนไลน์ได้เช่นเดียวกันครับ
อืมเรียกได้ว่าสะดวกมากเลยนะคะเนี่ย
จากนั้นถ้ามีการสอบปากคำเบื้องต้นแล้วและต้องมีการลงลายมือชื่อหรือรับเอกสารจากพนักงานสอบสวนก็สามารถรอรับเอกสารจากเครื่องปรินเตอร์ได้เลยครับ
นี่ค่ะเอกสารคำให้การเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหนูจะส่งเอกสารเนี่ยไปให้พี่พนักงานสอบสวนจะต้องทำไงคะ
โอ้สำหรับการส่งเอกสารที่มีลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับหรือเอกสารอื่นที่ต้องมีการส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนใช้เป็นพยานหลักฐานในสำนวนผู้ใช้บริการสามารถนำเอกสารมาวางไว้ที่กล่องรับส่งเอกสารด้านหน้าห้องรับแจ้งความได้จากนั้นก็เรียบร้อยครับ
โอ้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกฉับไวแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับน้องแพรวสำหรับโครงการนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากองบังคับการปราบปรามได้มีการวางระบบและออกแบบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าทั้งประชาชนเองหรือทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยและได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าหนูจะมาตามความคืบหน้าคดีหรือว่ามีการสอบปากคำเพิ่มเติมหนูจะต้องทำไงคะ
อ๋อถ้างั้นเชิญน้องแพรวทางนี้เลยครับ เชิญทางนี้ครับ ครับน้องแพรวสำหรับช่องบริการนี้นะครับน้องแพรวต้องทำการนัดหมายกับพนักงานสอบสวนก่อนล่วงหน้านะครับต้องระบุวันเวลาชัดเจนนะครับในการมาสอบสวนปากคำเพิ่มเติมหรือว่ามาติดตามผลคดีความนะครับซึ่งช่องบริการนี้เนี่ยขั้นตอนการเข้าใช้บริการเนี่ยก็จะเช่นเดียวกับช่องบริการหมายเลขหนึ่งซึ่งน้องแพรวได้เคยทำมาแล้วตอนที่มาแจ้งความครั้งแรกครับ ทั้งนี้ถ้าประชาชนผู้มาติดต่อราชการมีข้อสงสัยในขั้นตอนการใช้บริการตรงไหนก็สามารถดูขั้นตอนการปฏิบัติจากแผ่นภาพด้านหลังได้เลยครับรับรองว่าเข้าใจง่ายมากครับผม
แพลเห็นว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่คะ
แน่นอนครับผมกองบังคับการปราบปรามของเราต้องทันสมัยที่สุดอยู่แล้วครับ เราออกแบบระบบนี้มาเพื่อรองรับประชาชนผู้เข้ามาใช้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป๊บมากๆนะคะที่มาแนะนำโครงการใหม่ๆแล้วก็โครงการดีๆให้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสำหรับประชาชนท่านไหนนะคะที่อยากจะมาแจ้งความแบบใหม่ที่กองปราบเรานะคะในช่วง New Normal เนี่ยแบบเนี้ยเรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยค่ะถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะมาปรึกษาคดีความหรือว่ามาแจ้งความหรือต้องการที่จะมาปรึกษาคดีอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาได้ที่กองบังคับการปราบปรามค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ